PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันศุกร์สบายๆอย่างนี้นี่พาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมงาน เปิดตัวอย่างเป็นทางการช่องน้องใหม่ Apple Channel ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเขามีการ์ดเชิญน่ารักมากเลย เพราะแรงดึงดูดทำให้เรามาเจอกันนี่คอนเซปต์น่ารักไหมล่ะ แถมในซองนี้นะคะยังมีเรื่องราวของ Apple นะคะ ให้คุณผู้ชมได้อ่านกันด้วยนี่นะคะ รวมถึงกิมมิคที่น่ารักสุดๆ นี่ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าอะไรเมล็ดค่ะ แล้วก็ Apple นั่นก็คือเมล็ด Apple เขาเอาไปปลูกนะคะ แล้วก็จะเติบโตขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าเป็น Apple จริงหรือเปล่านะก็ต้องลองดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันดีมากๆค่ะ ที่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ช่องนี้เนี่ยจะมีคอนเซปต์เป็นยังไง แล้วที่มาของชื่อช่อง Apple TV นะคะ จะมาจากไหนกันแน่ เราไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมถึงได้ทำธุรกิจ ทีวีดาวเทียมนะฮะแล้วก็รวมถึงว่าทำไมถึงได้ทำ ช่องขึ้นมาชื่อว่าช่องใช้ชื่อช่องว่า Apple Channel ก็แล้วกันนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย แต่เดิมทีเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยทำวิทยุเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็มีอยู่ 4 คลื่นวิทยุนะที่กระจายเสียงในกรุงเทพนะฮะก็มี 101 102.5 103.5 นะฮะแล้วก็ 104.5 นอกจากนั้นก็ยังมีบริษัทในเครืออย่างเช่นเปรียวหรือว่า TV Insight นะฮะทำหนังสือด้วยนะครับแล้วก็มี Chic Channel นะฮะ
อืม
แต่ทีนี้พอ เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นบริษัทที่มีคอนเทนต์เยอะมากๆคอนเทนต์นี้ก็หมายความว่าบุคลากรนะฮะแล้วก็รวมไปถึงรูปแบบของ
อืม
format ของวิทยุในเครือของเราเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ
อืม
101 เป็นคลื่นข่าว 102.5 เป็นคลื่นเพลงสากล 103.5 เป็น Easy Listening นะฮะ FM1 นะฮะแล้วก็ 104.5 เป็น Fat Radio ซึ่งอยู่มานานมากในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
อืม
มันก็เลยถูกแปลงออกมาเป็นคอนเทนต์ที่มีทั้งภาพและเสียงบ้างนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เข้ามาสู่ธุรกิจทีวีดาวเทียม ทำไมถึงเป็น Apple Channel พอดีวันนั้นยังไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรดีแล้วก็ได้ยินข่าวสตีฟ จ็อบส์ตาย ก็รู้สึกว่า1 Apple ตายไปแล้วน่าจะมี Apple อะไรสักอย่างขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วอีกอย่างนึง Apple เนี่ยมันเป็น generic name
อืม
generic name ก็หมายความว่าเป็นชื่อที่ใครเอาไปใช้ก็ได้ฮะเหมือนชื่อส้มองุ่นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
บางคนก็ถามชอบถามเราเหมือนทีเล่นที่จริงว่าไม่กลัว Apple ฟ้องเหรออะไรเงี้ยเราบอกนั่นเขาทำคอมพิวเตอร์เราทำทีวี
อื มๆ อืม
นะฮะซึ่งเราใช้คำว่าเราได้ถึงได้ใช้คำว่า Apple Channel ใช่ครับแล้วก็ Apple เนี่ยมันเป็น passion มันมีมาตั้งแต่สมัยนานแล้วโลกเราเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
Apple มันเกิดขึ้นมาพร้อมโลกตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่ Adam and Eve นะฮะมนุษย์เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าทั้งสองคนมี passion ที่ไปเด็ด Apple มากิน มันเกิดมาจาก gravity
อืม
นะฮะนั่งอยู่ดีเซอร์ไอแซคนิวตันก็เห็นลูก Apple หล่นลงมาจากต้นไม้ก็ถึงได้รู้ว่าโลกนี้มันมีแรงดึงดูด
อืม อืม
แล้วมันก็มีเรื่องราวของ Apple อีกตั้งมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Snow White ที่เผลอไปกัด
ค่ะ
Apple แล้วก็ต้องนอนหลับไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า Apple เนี่ยมันอยู่ในชีวิตของคนเราตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วมันน่ารักอะฮะ
อะฮะ อะฮะ
มันเป็นชื่อที่เราไม่อยากได้ชื่อช่องเป็นตัวเลข
อา
แล้วก็ไม่อยากได้ชื่อช่องที่เป็นยาวๆที่ต้องคิดขึ้นมาใหม่แล้วคนจำไม่ได้มันก็เลยมาลงตัวที่คำว่า
อืม อืม
Apple Channel
และทั้งหมดนี่ก็คือ Apple Channel Gravity TV 24 ชั่วโมง ช่องรายการบันเทิงวาไรตี้ ที่พร้อมส่งแรงดึงดูดให้คุณมาร่วมสนุกกับเราแล้ววันนี้
เริ่มจากคอนเซปต์ก่อนนะฮะคอนเซปต์ของ
ค่ะ
Apple เนี่ยเราเริ่มมาจากว่า เรามาคิดว่า เรามีฟรีทีวี 3579 ITV ช่อง
อือฮึ
11 อยู่ ปัจจุบันเนี่ยเสาหนวดกุ้งไม่มีอีกละไม่มีบ้านใครติดเสาหนวดกุ้งเพื่อดูฟรีทีวีอีกละทุกบ้านต้องมีจานดาวเทียมหมด
ใช่ ค่ะ
จะเล็กจะใหญ่ก็ว่ากันไปนะฮะ
อือฮึ
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า ธุรกิจทีวีดาวเทียมที่มีอยู่ นานมาแล้วเป็น10 ปีแล้วนะฮะ เขานิยมทำช่องที่เป็น segment ก็คือช่องที่ละครอย่างเดียวเพลงอย่างเดียว
อืม ค่ะ ใช่
หนังอย่างเดียวขายตรงอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยรู้สึกว่า นั่นน่ะเรากำลังเหมือนกับเรากำลังไปคิดว่าเราเป็นได้แค่นี้ไงฮะ เราไม่กล้าที่จะกระโดดไปแข่งกับ3579เขาเพราะเราคิดว่าเราอยู่ได้แค่นี้
อืม อืมๆ อะฮะ
ในขณะที่บริษัทของเราคอนเทนต์มันเยอะกว่านั้นเยอะกว่าที่จะเอาเป็นช่องช่องเดียวช่องเพลงอย่างเดียวช่องหนังอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ช่องการ์ตูนอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยคิดว่าเรามาทำทีวี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของฟรีทีวีไปเลยดีกว่ามันก็เลยเป็นช่องที่เป็นวาไรตี้แล้วก็จัดผังตามกลุ่มเป้าหมายในเวลาที่เขาควรจะดูฮะ
อืม อืมที่บอกว่าตามกลุ่มเป้าหมายนี้กลุ่มเป้าหมายของเราแท้จริงแล้วคือใครบ้างอะคะ
กลุ่มเป้าหมายคือครอบโทษฮะ ทุกชนเขาเรียกว่าอะไรนะคนทุกระดับเลยฮะเพราะว่าเรามีรายการที่ตอบโจทย์ในคนทุกระดับและคนทุกกลุ่มอายุนะฮะเรามีการ์ตูนที่เราซื้อลิขสิทธิ์การ์ตูนมาการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเช่นหน้ากากเสือชินจัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืมๆ
กันดั้มนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนอกจากเราซื้อลิขสิทธิ์การ์ตูนมาแล้วเราก็ยังซื้อลิขสิทธิ์ merchandising มาด้วยเพื่อจะทำ merchandising ขายแล้วทำอีเวนต์ในใหญ่ในปลายปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อะฮะ
เสร็จแล้วเราก็ยังมี ซื้อหนังมา
อืม
นะฮะซื้อหนังมาจากสามมงคลฟิล์มแต่หนังเนี่ยเราไม่ได้ซื้อหนังที่ทั่วไปเราซื้อหนังที่เฉพาะหนังที่ฉายในโรงหนังเฮาส์
อืม ค่ะ
โรงหนังเฮาส์ก็การันตีอยู่แล้วว่าเป็นหนังที่เป็นคุณภาพเป็นหนังรางวัลทั้งนั้น
ใช่ ค่ะ
เราก็เลยซื้อเฉพาะหนังที่ฉายในโรงหนังเฮาส์เท่านั้นมาฉายใน Apple Channel นะฮะแล้วหนังของที่ฉายใน
อืม อือฮึ
Apple Channel จะไม่มีพากย์ไทยนะครับจะเป็นหนังที่เป็นเสียง original แล้วก็ขึ้นซับไตเติลเท่านั้น
ค่ะ
ฮะ
ว้าว
นอกจากนั้นเราก็ยังมี โปรแกรมที่ต่างๆนานามากมายครบวงจรฮะรายการ talk ตอบปัญหาทางเพศ
อืม
รายการเกี่ยวกับกีฬารายการเกี่ยวกับทำอาหาร
อะฮะ
รายการวัยรุ่นรายการแฟชั่นคือเหมือนกับฟรีทีวีทั่วไปเลยฮะที่อยู่ในช่องช่องนี้ช่องเดียว
อา อือ
มีซิทคอมด้วย นะฮะ
อืม
เราได้มือทำซิทคอมอย่าง คนเขียนบทในทีมเป็นต่อ
อืม
ที่พอเป็นต่อเขาหยุดไปนะฮะทีมเขียนบทเขากระจายกันหนึ่งนั้นก็มาเขียนให้เรานะฮะแล้วก็ได้บุดดาเบลสมาเล่นให้
อืม ว้าว อืม
ในซิทคอมด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าเสียป้าบอดสื่อ
อืม
แปลเป็นไทยก็คือคนที่มันกินอิ่มแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำออกมาทำอะไรโง่ๆอะไรเงี้ยฮะมันก็เป็นซิทคอมน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยฮะ
อื ม อะ ฮะๆ
เนี่ยอาจจะเห็นว่าเรามีคอนเทนต์แล้วก็บุคลากรที่ทำอยู่กับเราเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นคนจะชอบมาถามว่าไฮไลท์ของ Apple คืออะไรเราตอบไม่ได้ฮะเพราะว่าทุกรายการเขาแข่งขันกันอยู่ในช่องเรา
อืม อ๋อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าจะถามว่ารายการอะไรมันดีที่สุดสำหรับใครก็ต้องถามว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณสนใจใครถ้าคุณเป็นเด็กคุณอาจจะชอบการ์ตูนคุณเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบดูหนังฟังเพลงคุณอาจจะชอบหนังของเราอาจจะชอบเพลงของเราคุณเป็นคนที่ติดตามเทรนด์เสมอคุณอาจจะชอบรายการแฟชั่นซึ่งนำโดยก้อยโดยคริสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ถ้าคุณชอบ ซิทคอมคุณอาจจะดูเสียป้าบอดสื่อหรือถ้าคุณชอบแบบรายการบ้าๆคุณอาจจะชอบ
อืม
Die Hard Project ซึ่งเอาวง Paradox มาทำอะไรเสี่ยงตาย
อื
มันมีเยอะมากฮะอยู่ในช่องฮะ
โอ้โฮ
โชคดีอย่างหนึ่งฮะเพราะเราไม่ได้เป็นค่ายเพลง
อืม
การไม่เป็นค่ายไม่ได้ทำผลิตผลทางด้านเพลงหรือว่าทางหนังออกมาด้วยตัวเองฮะข้อดีของเราคือใครก็มาอยู่กับเราได้ฮะเรายินดีต้อนรับหมดเลย
ใช่ อืม
และทั้งหมดนี่ก็คือ Apple Channel Gravity TV 24 ชั่วโมง ช่องรายการบันเทิงวาไรตี้ที่พร้อมส่งแรงดึงดูดให้คุณมาร่วมสนุกกับเราแล้ววันนี้
ข้อดีของเราที่เราทำมาก่อนหน้านี้ในธุรกิจของเราก็คือว่า 1 เรายืนยันเสมอว่าเราทำธุรกิจสื่อ
อืม
ทำธุรกิจสื่อเนี่ยหมายความว่าเราจะเป็นสื่อที่เป็นกลางเราจะไม่ทำ
อืม
Product ออกมาแข่งกับ คนที่มาออกในช่องของเราในสื่อของเรานะฮะเช่นเราทำคลื่นวิทยุอยู่เราจะไม่มีวันตั้งค่ายเพลงแข่งกับใคร
ค่ะ อะฮะ อ้อ
เราทำรายการทีวีอยู่เราไม่มีทางที่จะแบบ สร้างศิลปินขึ้นมาให้ on air เฉพาะช่องเรา
ค่ะ
เราไม่ปล่อยไปช่องอื่น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็คือนโยบายของเราก็คือว่าเราเป็นพันธมิตรกับทุกคน นะฮะ เราสื่อเราเป็นสื่อสื่อก็คือสื่อสารออกไป
ค่ะ
เข้ามามีคอนเทนต์
อืม
ทำคอนเทนต์ให้ดีที่สุดแล้วก็เผยแพร่ออกไป
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นค่ายใหญ่ๆที่อยู่ในประเทศไทยเขาก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเราเท่าไหร่ในการที่ศิลปินของเขาจะมาทำงานร่วมกันกับเรานะฮะเพราะเราไม่ได้แข่งขันในทางกลับกันเหมือนกับการโปรโมทศิลปินของเขาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นออกไปอีก
ค่ะ อืม อืม
ฮะอันดับแรกขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเราต้อนรับแบบไม่ทั่วถึงนะครับขอบคุณจริงๆเราเห็นหลายท่านมาวันนี้ก็ชื่นใจนะครับทั้งได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยนะพี่ว่าเริ่มแรกหลายท่านคงทราบดีว่าเราทำธุรกิจวิทยุมาโดยตลอดนะฮะเรามีอยู่4คลื่น101 103 102.5 103.5 และ 104.5 เราเป็นมนุษย์ป้าคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่เราจะมีทีวีเป็นของตัวเองซึ่งก็คือวันนี้ที่ออกมาเป็น Apple Channel นะฮะและคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ใน Apple Channel ส่วนหนึ่งก็มาจากคลื่นวิทยุของเรานะครับและอีกหลายๆส่วนก็มาจากบุคคลที่เป็นพันธมิตรของเราที่เรารู้จักแล้วก็เรา create สร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะจุดมุ่งหมายเดียวครับเราอยากจะพัฒนาวงการ Satellite TV ให้ยกก้าวข้ามผ่านจากที่เขาเคยเป็นอยู่
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับมุมมองของผู้บริหารที่ต้องบอกว่ามีวิสัยทัศน์อย่างมากเลยนะคะเกี่ยวกับการทำทีวีดาวเทียมเพราะเนื่องจากจุดแข็งที่เขามีอยู่แล้วอย่างชัดเจนไม่ว่าจะการทำคลื่นวิทยุที่ได้รับความนิยมถึง4คลื่นด้วยกันนะคะแล้วก็ ทำอีกหลาย ๆ สื่อนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเขาก็ชัดเจนในตัวเองในการที่จะทำทีวีดาวเทียมให้มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักมากจริง ๆ ค่ะ ทั้งดารานะคะ ศิลปินรวมถึงเหล่าเซเลบริตี้มากมายเลยนะคะ ที่มาร่วมเป็นเกียรติสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Apple Channel ค่ะ เบรกหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูผังรายการที่เขาออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงภายในช่องนี้ว่ามีอะไรบ้าง อย่าพลาดนะคะ